ครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับว่าผลงานจะได้ ขนาดไหนนะครับ วันนี้ไปตกปลาไม่ได้ครับเลยมาดำปลาแทนครับแต่เราไปดูผลงานกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ใหญ่กันเลยครับ ประมาณไซส์5 โลครับผม นี่ครับ ไซส์5 โล ใหญ่ครับ ไซส์5 โลแล้วครับโอ้โหจริงก้านคอเลยครับผมแต่ไปดูตัวอะไรครับผม ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับยี่สก ยี่สกครับปลากลางตัวครับที่เหลือก็จะเป็นปลานิล2-3 ตัวครับ ปลานิลไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับไซส์ก็ขนาดนี้ครับปลานิล ได้ปลานิลประมาณ4-5 ตัวครับผม trophy ตัวนี้ครับโอ้โหโคตรใหญ่ ใหญ่มากเลยประมาณ5 โลครับผม อ่างดอกกายครับใครอยากมาก็มาครับอ่างดอกกายดูไซส์ครับไซส์ใหญ่มากเลย เจอ2 ตัวชาร์จได้ตัวเดียวครับผมชะโดยักษ์ครับผม